สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้มาพบกับคุณครูแม่ติ๊กแล้วก็คุณครูแม่
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้เราจะมาบริหาร
สมองซีกซ้ายและซีกขวานะคะ
ในกิจกรรมอะไรแม่ยิ้ม
กิจกรรมเบนยิม
เบนยิมนะคะ
นะคะ
เด็กๆจะได้ทำตามคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆเตรียมตัวด้วยนะ วันนี้นะคะ แม่ติ๊กกับแม่ยิ้มก็มีเป็นกิจกรรมเบนยิมเกี่ยวกับคำคล้องจองนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๊กกับแม่ยิ้มไปเตรียมตัวก่อนนะ นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ มาเจอกับแม่ติ๊กกับแม่ยิ้มอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่ติ๊กบอกว่าขออนุญาตนั่งเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กิจกรรมเบนยิมของเราเพลงแรกก็คือเพลงอะไรคะแม่ยิ้ม
จะอยู่แดนใดนะคะ
นะคะสองรอบนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเด็ก ๆ เตรียมตัวนั่งเหมือนแม่ติ๊กกับแม่ยิ้มเลยนะ
เอามือจับไว้ที่เข่าก่อน มือวางไว้ที่เข่านะคะ
ทำตามด้วยนะคะ
ทีนี้เอามือเด็กๆ เอามือมาจับที่หัว
หัวนะลูกหัว
พร้อม 1 2 3 จะอยู่แดนใด ไม่เหมือนที่บ้านเรา จะสุขจะโศกเศร้า บ้านเรานั้นแสนสบาย ถึงบ้านไม่โตนัก ความรักไม่เสื่อมคลาย จะอยู่ขอตายที่บ้านเกิดเมืองนอน
ทีนี้อีกรอบหนึ่งเนาะแม่ยิ้มเนาะทีนี้เราจะ เริ่มจาก
ข้างล่าง
นะคะก็คือเอวเมื่อกี้เราทำจากข้างบน
คือหัวนะคะ
ทีนี้เอาขึ้นนะคะ กิจกรรมเบนยิมของเรานะคะ เป็น กิจกรรมที่ฝึกสมาธิแล้วก็บริหารสมองซีกซ้ายซีกขวานะคะ เด็กๆทำตามด้วยนะ
ทีนี้เอามือจับไว้ที่เอว
ตัวเองนะคะเอาเริ่มนะแม่ยิ้ม
1 2 3 จะอยู่แดนใด ไม่เหมือนที่บ้านเรา จะสุขจะโศกเศร้า บ้านเรานั้นแสนสบาย ถึงบ้านไม่โตนัก ความรักไม่เสื่อมคลาย จะอยู่ขอตายที่บ้านเกิดเมืองนอน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมทันไหมคะ เด็กๆสามารถ กลับไปดูได้เนาะ
ย้อนหลังได้นะคะ
ทีนี้อีกเพลงหนึ่งนะคะแม่ยิ้ม
โอ้เพลงนี้เด็กๆต้องเคยเล่นแน่เลย
เด็กๆเคยเล่นแน่นอน
ใช่ค่ะแม่ติ๊ก
เป็นการฝึกสมาธิฝึกสมองเหมือนกันนะคะเพลงนี้ก็คือ
กรรไกร
กรรไกรนะคะใช่กรรไกรไข่ผ้าไหม
ไข่ผ้าไหม
เดี๋ยวเรามาพาเด็กๆรู้จักกรรไกรว่าท่าไหนก่อนเนาะแม่ยิ้มถ้ากรรไกรเด็กๆต้องทำท่า
ใช่ค่ะแม่
นี้นะคะถ้าไข่
นี้ ชูสองนิ้วขึ้นมาสองข้าง
ถ้าไข่ก็คือ
ไข่คือ ทำแบบนี้
แบบนี้นะคะ ผ้าไหมแบมือออก
ผ้าไหม มีแค่นี้
มีแค่นี้เนาะทีนี้เด็กๆจ๋าทีนี้แม่ติ๊กจะพาเริ่มแล้วนะคะ พร้อมนะคะ
หนึ่
เด็กๆทำตามด้วยนะ 1 2 3 กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่ 1 ใบ 2 บาท 50 2 บาท 1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรโอ้โหเยี่ยมมากอีกรอบนึงเนาะแม่ยิ้มเนาะ
งสองสาม กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เด็กๆ อีกรอบหนึ่งเผื่อเด็กๆไม่ทัน
มือวางไว้ก่อนนะคะท่าเตรียมนะลูกนะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมจ้ะ
หนึ่งสองสาม
กรรไก
กรรไกรไข่ผ้าไหม
ร ผ้าไหมไข่ 1ใบ 2บาท 50 50 2บาท 1 ใบ
ไข่หนึ่งใบ2 บาท50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
ผ้าไหมไข่กรรไกรโอ้โหแม่ยิ้มเด็กๆทันไหมคะ
<laughs>
ทันเนาะนะคะเด็กๆจ๋าเด็กๆสามารถทำแล้วก็ส่งเป็นคลิปนะคะ
มาฝาก
มาที่ไลน์ในกลุ่มของคุณครูได้นะคะกิจกรรมเบนยินของแม่ยิ้มวันนี้ก็เป็นแค่
ใช่ค่ะ
step แรก step ที่1นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามี step แล้วก็มีเพลงเนาะก็เป็นเพลงเดิมแต่เป็น step ที่ 2
สเต็ปที่สอง จะยาก ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
จะยากขึ้นไปนะคะ คลิปนี้ของแม่ยิ้มกับแม่ติ๊กเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำเบนยิมนะคะเด็กๆสามารถไปกดไลค์
ไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe ได้เลยเนาะนะคะเด็กๆอย่าลืมชวนผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือญาติๆนะคะถ้ามีพี่มีน้องเข้ามาดูได้นะคะแม่ติ๊กกับแม่ยิ้มก็ขอ
ให้ ให้ด้วยนะคะ เข้ามาดูได้ นะคะ ขอ ลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ